สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาแกงเทโพกันค่ะ เดี๋ยวเรามีวัตถุดิบอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีผักบุ้งนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ใบมะกรูด ลูกมะกรูดนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกง มะขามเปียก ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็กะทินะคะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องอย่างเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หั่นผักเลยนะคะ ผักบุ้งนะคะ เราดูนะคะ ถ้าเขาแก่นะคะ เราก็ไม่เอานะคะ เราก็จะเอาแต่ ที่อ่อนๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็หั่นก่อนนะคะ หั่นแล้วเราถึงจะนำไปล้างนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ดูนะคะ ก็ออกเลยค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ขนาดพอดีนะคะ แล้วก็จะหั่นไปจนเสร็จเลยนะคะ เพราะผักบุ้งเรามีไม่เยอะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำหมูสามชั้นเรามาหั่นนะคะ พอดีคำของเรานะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มะกรูดเราก็ผ่าครึ่งเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ เราได้วัตถุดิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแกงเทโพกันเลยนะคะ
เราติดแก๊สเลยนะคะ
ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกง กับกะทิ ให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเรานำหมูนะคะ สามชั้นนะคะ ลงมา ผัดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราผัดหมูของเราให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ หมูเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมกะทิลงไปเลยนะคะ น้ำกะทิที่เหลือนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ความหวานระดับความหวานแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แล้วก็ผงนะคะ เราคนส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงของเราให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำตาลนะคะ ละลายแล้วนะคะ ค่ะ ใบมะกรูดเราไม่ซอยนะคะ เราฉีกเลยนะคะ แล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักบุ้งนะคะ นี่คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ลืมน้ำมะขามเปียกนะคะ มะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้ผักบุ้งของเราสุกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดอีกรอบนะคะ ให้ผักบุ้งของเราสุกนะคะ ค่ะ แกงเทโพของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟ แล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ แกงเทโพของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาดีดีนะคะ ค่ะ รสชาติก็คงจะต้องดีด้วยนะคะ เป็นอีกเมนูนะคะ อาหารไทยๆบ้านเรานะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็เวลาในการทำก็ไม่ได้นานนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาชิมนะคะ เราจะมาจิบน้ำก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันนะคะ บางทีเราทำงานเพลินนะคะ เราก็ลืมที่จะดื่มน้ำนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เวลาเราออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมติดผ้าแมสหรือว่าพกเจลติดตัวไปด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจิบน้ำก่อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนอีกเช่นเคยนะคะ ขออนุญาตใส่หมวกนะคะในการชิมอาหาร ค่ะ อืม ชื่นใจมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมแกงเทโพหมูสามชั้นของเรานะคะ ว่าจะอร่อยเด็ดแซ่บแค่ไหนนะคะค่ะ เราจะทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราชิมนะคะ เราไม่ได้มีข้าวนะคะค่ะ ก็จะเป็น น้ำแกงค่ะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ อืม ใช้ได้เลยค่ะ อร่อยนะคะ very nice นะคะ เขามีความเปรี้ยวนะคะ ของน้ำมะขามนะคะ แล้วก็ ออกหวานนะคะ ออกเข้มข้นนะคะ ค่ะ อืม รสชาติกลมกล่อมนะคะ ใช้ได้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เหมาะเลยค่ะ เข้ากันเข้ากันนะคะ อืม อืม ผักบุ้งก็กรอบกรอบนะคะ ค่ะ เราล้างนะคะ เราหั่นหั่นหั่นเสร็จแล้วเราเอานำไปล้างแล้วก็แช่น้ำไว้เลยนะคะ เวลาเราทำแกงแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอามาลงหม้อเลยนะคะ เขาก็จะมีความกรอบนะคะค่ะ เห็นไหมคะว่าเราทำกินเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาทานนะคะ ทำง่ายๆที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโรคภัยข้างนอกเลยนะคะ ค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ค่ะ ทุกของแต่ละคนนะคะ แตกต่างกัน แต่ถ้าไม่ได้อยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในจุด เราไม่มีวันเข้าใจหรอกค่ะว่าทุกข์ของคนอื่นจะเท่ากับทุกข์ของเราหรือเปล่านะคะ ค่ะ ยังไงก็ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็ทำทำแต่ละวันให้มีความสุขนะคะ เพราะคนเรานั้นชีวิตคนเรานั้นมัน สั้นนะคะค่ะ คลิปของ เอ เจ Boon Family ก็ได้จบลงแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ เอ เจ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีหมวกนะคะใบเบลเลอร์เลยนะคะ เพราะว่าร้อนๆนะคะ แดดขนาดนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ยังมีแดดมาเลยนะคะค่ะ แต่ถ้าดูแล้วชอบนะคะ เพลินนะคะ ดูมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอ เจ Boon Family เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.